เอ้ยเอาคนมารีตรง300 โลได้นะเว้ย ปีนสอง ชั้น
Leave me alone Why you so cold Leave me alone
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ล้อหลอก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 นะไอ้สัตว์
อะไรวะ
อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน ไอ้เหี้ยนี่ล้อหลอก
กูร้องเพลงกูล้อหลอกอะไรมึงเพื่อน กูล้อหลอกอะไรมึง ไอ้เหี้ยกูร้องเพลงเฉย
นี่เดี๋ยวกูถามแม่งก่อนมาตอนไหนครับ
ผิดอะไรอ่ะ
อยากจะรู้ไอ้สัส
อะไรเพื่อน
เหี้ย
ชาววีพี่
Leave me alone นะ เพื่อน
อะไรเพื่อน
ไอ้เหี้ย มึงรวนจริงเพื่อนมึงรวนจริง
เจสเป็นบล็อกเบอร์มึงเหรอเจส
ไม่รู้
ไม่รู้ทำไมถึงกลายเป็นคนที่ใจร้าย
เดี๋ยวยาวอ่อนไอ้เหี้ย
เตะไม่ได้
Fuck you call me friend you better be ah la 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 la
ไม่ได้ ใครตอบกูวะ
อ่ะ Shall we talk about it I got me again Shall we talk about it I got it again Why you so cold Leave me alone Why you so cold Leave me alone
เดี๋ยวยาวอ่อนเดี๋ยวยาวอ่อนไอ้เหี้ย
Shall we talk about it you talk me again Shall we talk about it I got me again ทั้งวันทั้งวันไอ้ทั้งวันกูบอกเลย
เดี๋ยวยาวอ่อนพี่
พี่ Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone. Yeah. ก่อนเธอคิดจะไปยังจะกอดกันได้ไหม ฉันไม่อยากจะร้องไห้ Why you so cold? Leave me alone กูทั้งวันอ่ะกูได้ยินแค่สองท่อนเนี้ยไอสัตว์ทั้งวันอ่ะ ทั้งวันอ่ะไอ้เหี้ยหูกูเนี่ยทั้งวันอ่ะ กูได้ยินทั้งวันอ่ะ
ดูใน TikTok
ไอสัตว์ ทั้งวันอ่ะเพื่อน ทั้งวันจริง ไอ้เหี้ย จนกูไม่ต้องไปเปิดฟังเองใน YouTube อ่ะกูได้ยินจนกูไม่ต้องเปิดอ่ะไอสัตว์เพลงเหี้ยเนี่ย อ่ะ Why you so cold Leave me alone น่ะสัตว์ทั้งวัน เหี้ยรั่วจริงไอ้สัตว์ มึงจะ so cold so cold กัน so cold กันแบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะ no stop อ่ะ No no ไม่รู้ทำไมเธอกลายเป็นคนที่ใจร้ายอาจเพราะฉันเคยทำอะไรที่มันไม่น่ารัก baby Why you แต่กลับ Why you so cold อะ แล้วก็ leave me alone นะ ทั้งวันไอ้สัตว์
แต่ว่าจริงพี่
เดี๋ยวเราต้องทวิตเพื่อนทวิตยังบอยเพื่อน
ใช่เพื่อน
ทวิตที่วันเพื่อน
เพื่อน
อ่ะเดี๋ยวมากันอ่ะชองมีชองกันบ้างเดี๋ยวกันเอง เดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้ว เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้ว